สวัสดีครับ ผมเอลำปางนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับวิธีในการดูพระชัยปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ หรือพระชัยวัดหมู หรือวัดอับสวรรค์นะครับ ปีประมาณ สองพันสี่ร้อย กว่านะครับนะนะครับปู่เอี่ยมวัดหนังเสกนะครับ ก็เป็นอีกพระชัยหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ราคาไม่แพงมากนะครับนะสำหรับใครที่ไม่มีเหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังสวยๆเหรียญหนึ่งเป็นล้าน หรือปิดตาองค์หนึ่งหลายหลายแสนหลักแสนนะครับ หรือพระชัยนะครับเอาแบบนี้ไว้ใช้แทนได้ครับนะครับนะฐานบัวนะครับจะเป็นลักษณะบัวสองชั้น สัดส่วนของฐานนะครับค่อนข้างจะสูงเรียนคอครับจะเป็นลักษณะเหมือนสร้อยสังวาลนะครับนะเป็นลักษณะเป็นเม็ดไข่ปลามารวิชัยนะครับ โดยตรงกลางนะครับนะเป็นเหมือนลักษณะหม้อน้ำมนต์นะครับนะกรรมวิธีการเทแบบหล่อโบราณนะครับนะก็คือเทโดยใช้นะครับแม่พิมพ์สองบล็อกนะครับบล็อกหน้ากับบล็อกหลังประกบกัน จากนั้นทำการเทหล่อมา ซึ่งบริเวณด้านข้างครับเราจะเห็นลักษณะการแต่งเก็บตะไบเห็นไหมครับแทบจะทุกองค์นะครับนะนะครับการแต่งตะไบเนื่องจากเป็นบล็อกประกบนะครับนะแล้วใต้ฐานนะครับของพระทุกองค์มีลักษณะการแต่งตะไบเนื่องจากตรงใต้ฐานนะครับจะเป็นตัวต่อช่อชนวนนะครับน้ำโลหะนะครับไหลนะครับเข้าไปในตัวหุ่นเทียนเราจะเห็นลักษณะการแทงตะไบเป็นจุดพิจารณา แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของการดูพระรุ่นนี้ด้วยจะเป็นลักษณะแนวแทงตะไบแทงหลายๆทีนะครับนะครับรอยตะไบครับเขาจะแทงขึ้นปุ๊บแล้วก็แทงลงนะครับถ้าแทงแบบตรงๆทื่อๆต้องระวังของเก๊นะครับพระนะครับผิวจะไม่ตึงนะครับจะเป็นลักษณะรอยหลุมบ้างนะครับนะเห็นไหมครับนะครับพวกรอยเม็ดกรวดนะครับนะนะครับเม็ดกรวดตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าดินจะเป็นลักษณะเม็ดดำๆครับติดตามซอกเห็นไหม เวลาเขาเคาะดินเคาะออกไม่หมดมันแข็งมากเห็นไหมติดเป็นก้อนเบ้าเลยผิวก็จะเป็นหลุมมีเม็ดเบ้ามีการแต่งตะไบเก็บงานนี่ก็ถือว่าเป็นพระชัยที่ราคาไม่แพงนะสวยๆก็หลายๆพันนะครับหรือแชมป์ๆหน่อยก็อาจจะหมื่นบวกลบนะครับนะ
ท่านไหนที่ฟังเนื้อหาหรือดูแล้วไม่ทันนะครับ สามารถดูรูปชี้ตำหนิเพิ่มเติมหลังท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ